ครั้งแรกที่เฮาอ่ะ ได้ อ่าได้รางวัลที่หนึ่งของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์ของเฮานะเจ้า อันนี้ที่ไปศึกษาดูงานเนาะอันนี้ปีหกปีหกศูนย์อ่าเดินตามมาเนาะอันนี้ก็ละอ่อนได้รับรางวัลที่ประชุมใหญ่ปีหกหนึ่งแล้วมาหกสองนะเจ้าแล้วจะเริ่มต้นนะคุณนะ เริ่มกันเริ่มกัน เออ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอเนอะนวัตกรรมการเข้าร่วม อันนี้นะเจ้า อันนี้ประชุมใหญ่ประจำปีอ่าหกห้าเนาะประเดี๋ยวนี้หกหกเนาะอีกห้าปีอะเจ้า อันนี้ใครได้เป็นใครได้รับรางวัลอย่างเนาะเจ้า อันนี้ยังอ่าที่อบตหนองน้ำมีไผ่มีไผ่พอเอาเด้อ อันนี้หลานน้อยเนาะ และอันนี้ อันนี้ภาพมาจากรักกันเด้อ อันนี้นี่ที่เขาได้รับรางวัล อ่าดีเด่นระดับจังหวัด ระดับจังหวัดจังหวัดส่งเป็นตัวแทนจังหวัดลำพูนส่งไปทั่วประเทศเลยไปได้ที่หนึ่งขึ้นมาเนาะอันนี้ผ่านไป อันนั้นเจ้าแล้วก็มานะเจ้า อันนี้นะเจ้าที่เราได้รับรางวัลของกรุงเทพแล้ว วันนี้เท่านี้อันนี้ปัจจัยมาอวดบ้านเฮา คือเฮาเอาฮื้อเปิ้นดูที่เปิ้นมาศึกษาดูงานทางเจ้าหน้าที่เปิ้นบอกอ่ะ ร่องแจ่มเคยเป ยังมาก็คือว่า คือมีกิจกรรมที่เราเติบโตที่ได้เพราะเราผ่าน ผ่านการศึกษาอบรมมีความรู้ด้านพวกนี้เอ๊นะนี่นี่ของแม่บ้านเรา มีกิจกรรมของแม่บ้านที่ทำมาปีสามศูนย์ เราลาออกปีหกสามก็ได้เจ้า รวมสามสิบปีนี่นะเนี่ยที่ทำมาเนี่ยอันนี้มาดูนี่เจ้า อันนี้นะเจ้าที่เปิ้นมาศึกษาดูงานจากเฮาอ่ะอ่าได้ที่หนึ่งของระดับประเทศ เปิ้นก็เลยเอากลุ่มออมทรัพย์เป็นต้นแบบเนาะเอาเป็นต้นแบบแล้วเปิ้นมาศึกษาดูงานของเฮานะเจ้า อันนี้ตีไหน อันนั้นตีไหนเนี่ยเจ้า พอนี่กะอันเนี้ยที่เจ้า ชอบที่สุดเลย อะไร กลุ่มตีเล็ก เอามาตั้งเอามาตั้งขายมันได้ขายกันเนี่ย เนี่ยนี่ก็ เครือข่ายของตรงหัวจ้างตรงหัวจ้างนี่มาสุดท้ายเปิดนี่ นะเจ้านี่ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ คนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนระดับจังหวัด เปิดมารวมที่จังหวัดลำพูนนี่เนาะเปิดมา เจ้าจะขออู้อย่างน้อยเนาะอ่ะ โอกาสการ เข้าหาแหล่งทุน ที่เฮาอ่ะตั้งกันตึงวันนี่นะเจ้าพัฒนาชุมชนระดับจังหวัดและตีเจ้าอ่ะได้ไปประชุมไปได้ไปฮับโลร่วมกันทั่วประเทศนะเจ้าที่กรุงเทพอ่ะเปิดห้องแหล่งทุนของเฮาน่ะแหล่งทุนที่พึ่งของคนจนในหมู่บ้านนะเจ้า อันเนี้ยเจ้าเปิ้นถือว่าระดมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเจ้า เป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสในการเข้าหาแหล่งทุน เพราะ การทั่วไปน่ะจะเข้าหาที่สำคัญน่ะของธนาคารน่ะมันเข้าหายาก ก่อตั้งกันขึ้นมานะเจ้าครั้งแรกที่เปิ้นก่อตั้งมานะเจ้าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เปิ้นก่อตั้งที่ไหนเจ้า ก่อตั้งโดยเปิ้นเป็นด็อกเตอร์นะเจ้าเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้ริเริ่มนะเจ้า แห่งที่หนึ่งก็คือขัวมูลที่อำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮาเนี่ยนะเจ้าไปถึงเวลาส่งเวลาออมก็ถือว่ามาออมตามระเบียบของเฮาที่ทำมาสามปีนะเจ้าอันนี้เจ้าก็ขอขอบคุณถ้าบ่มีสมาชิกทุกคนที่เล็งเห็นความ ดีงามของเฮาวันหนึ่งนะ พัฒนาชุมชนอำเภอนะ เดินมาบ้านเจ้ามาขอเจ้าเป็นตัวแทนของทางอำเภอ เป็นตัวแทนกลุ่มออมทรัพย์ของอำเภอไปแข่งระดับจังหวัดครั้งหนึ่งแล้วเป็นย้อนหลังสองปีคิดเอาเถอะเขาจะได้ตั้งตัวว่าเขาจะแข่งสองปีมันเนี่ยของเขาตรงสเปคมันหมดเลยนะเจ้าแล้วว่ากลุ่มของเราอันดับที่สองกลุ่มของเรามีทั้งผู้สูงอายุ คนเก่าอีเด้อคนเก่าเป็นกรรมการกับคนรุ่นใหม่ฮะล่ะ เฮาเปิดกว้างเฮาถือว่าถ้ำของเฮามีตั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ฮะล่ะ ที่แบบปิดบ้านเนี่ยสองทุ่ม พอว่าโควิดเกิดขึ้นมา เฮาก็เลยเปลี่ยนแปลงคนนักลำไปมากันมาได้ก็เลยเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ว่าโอนเงินผ่านบัญชีระบบออนไลน์นะเจ้าเนี่ยเฮาก็เลยเป็นการที่ว่าเฮาไปได้คะแนนส่วนนั้นเก็บเงินของเจ้าบ้านวันที่ห้าเนาะ เปิ้นมีในระเบียบนั่นนะ สามวัน สามวันเนี่ยเฮาจะต้องเอาเงินไปฝากธนาคารน่ะของเฮาว่าถือว่าไปมาเป็นบุญนักที่เจ้าทำมาตลอดมันตรงสเปคเปิ้นหมดเลยเจ้าเฮาถึงได้เนี่ยเจ้าเจ้าถึงอู้ฟังว่าที่เจ้าภูมิใจนะเจ้าจะภูมิใจคนเดียวนะเลยมาอู้ให้ทุกคนเนี่ยตีห้องคอปแตกเนี่ยคือมาฟังกันเนี่ยเพราะอย่าง คือมาชื่นชมตัวเองตอย นะเจ้าแล้วอ่ะผู้ออมก็ระลึกเสมอว่าผู้กู้ มีบุญคุณกับนะบางคนก็แย่งมีเป็นคุณอย่างใดเขาเอาเงินเขาไปนี่ก็ถ้าว่าไม่ได้ดอกจะเข้ามาว่าใดสุพรรณีนะ ใครอ่ะที่ได้เงินปันผลนั่งๆนะหู้ตัวฟังเด้อ แล้วประเดี๋ยวนี้เนาะฟังเขาจะอู้เอาที่สำคัญเนอะปีแล้วเขามีมติ มีมติลดดอก ลดเงินปันผลของอ่ะอ่าของผู้ออมออมมาอย่างห้าเปอร์เซ็นต์เนาะมติผ่านไปแล้วเจ้าเอาไปไหนฟังเนอะ สามเปอร์เซ็นต์ เอาไปเป็นการใช้จ่ายการใช้จ่ายปีนี้ฮู้ก็สองแสนป่ายที่จัดกิจกรรมเนี่ยฟังเนอะแถมสองเปอร์เซ็นต์เอาไปไหนเจ้าสองเปอร์เซ็นต์เจ้าตั้ง ตั้งไว้ช่วยเหลือช่วยเหลือผู้กู้ที่เปิ้นเดือดร้อนประเดี๋ยวเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ จากดอกเบี้ยปีเนี่ยดอกเบี้ยปีนี้ได้อยู่หนึ่งล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนาะแล้วเจ้าจะอู้เสมอว่า ตั้งประธานอ่าตั้งคณะกรรมการเฮาอะตั้งในสัจจะ คือความซื่อสัตย์กับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกทุกคนและขออย่างเดียวอ่ะเจ้าพี่น้องสมาชิกทุกคนเนี่ยก็เคารพในความซื่อสัตย์มีสัจจะกับกันเฮาจะอยู่กับกันได้รอดเจ้าถ้าประธานหัว บักทรายหัวบักกะดิกก็ต้องกลัวเจ้ามันมีการล่ม นะเจ้าถ้าว่าของเฮาอ่ะเฮาจะทำแบบว่าเอาใจต่อต่อใจอย่างเจ้าอ่ะเอาฮือทุกท่านไปด้วยใจอ่ะด้วยเสียสละการติดต่อภาพจากสมาชิกทุกคนก็มีตัวนี้เฮาอ่ะความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันเฮาก็อยู่ได้อย่างเฮายังสบายนะเจ้าจะมี อ่าจะมีปีนึงอ่ะเขาจะปีกับเขาไผ่มาต้องทำปีแล้วเหรอเงินมีไหนเพราะว่าไปมาวันเนี้ยทุกคนได้รับปันผลเนี่ยบัญชีของท่านจะโชว์ละว่าท่านเหลือเงินต่อใดนะเจ้า มาถูกต้องก็ต้องมาอู้กันเขาจะเป็นแหล่งที่เปิ่งปะอาศัยกันเขาอ่ะจะเสียเปรียบธนาคารเพราะอย่างธนาคารเปิดหู้ว่ากลุ่มออมทรัพย์ในทั่วประเทศมันนัก เปิ้นถือว่าเปิ้นขาดรายได้เปิ้นไปเปิ้นก็เลยมี มีว่า ติดประกาศในธนาคารกู้เงินไม่มีผู้ค้ำค่ะล่ะเขาจะแข่งกับเปิ้นมาได้แต่เขาก็อยู่เขาตามตามเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเจ้าเอา ลูก รัชกาลที่เก้ามาตั้งเนี่ยเจ้าเขาเดินตามรอยป่อนะเจ้าเนี่ย คือเขาอ่ะอ่าอย่างเจ้าเหมือนกันมีเงินเท่าใดอ่า เจ้าอ่ะบ่เป็นขี้โลภเนอะถ้าเฮาขี้โลภดอกเบี้ยมีเจ้า ผู้ว่าเงินกลุ่มเขามีนักคนตั้งนอกคนส่งมาบอกว่าจะฮื้อร้อยละสาม ร้อยละห้าเอากอปีนึงจะได้ดอกเบี้ยตีอีตีดี ว่าได้เจ้าเจ้าบ่เอาเจ้า มีเหลือจากมันเอาไปฝากธนาคารเหียทุกคนได้น้อยก็ต้องยอมรับถ้าไผ่อ่ะถือว่ามันได้น้อยอยากเอาเงินคืนพร้อมคืนไปแต่จะคืนก็ต้องมาคืนอย่างเงี้ยวันประชุมใหญ่ถ้าอ่านเอาไปคืนคนนั้นเปลี่ยนใจมามาคืน เขาก็อยู่ได้ปวดหัวขอให้ทุกคนดูคลิปเดี๋ยวก่อนจีว่าเขาอ่ะจะได้รับรางวัลเนี่ย ทางพัฒนาชุมชนคนทำคลิปของเราตีวันนี้ทุกคนมาเนี่ยเจ้าจะทำวิดีโอ ปีหน้ามา จะฉายให้พอละเจ้าที่ผ่านมามันมีกระภาพอย่างนั้นเขาจะมีตึงภาพตรงนี้อ่ะเจ้า
จังหวัดลำพูน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สนับสนุนการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มุ่งเน้นการพัฒนาคนให้มีคุณธรรม ห้า ประการ ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน รวมทั้งสนับสนุนให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นแหล่งทุนของชุมชนในการประกอบอาชีพ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านการเงินให้กับสมาชิกและชุมชน ระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี มีสมาชิกจำนวน สามร้อยสี่สิบสอง คน เงินทุนกลุ่มจำนวน สิบสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ยี่สิบหก สตางค์ มีหลักคิดในการบริหารจัดการกลุ่มคือ
ส่งเสริมการออม รอมริบยามฉุกเฉิน เมินเงินกู้นอกระบบ
พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท มีเงินทุนสำรองกลุ่ม หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ประสงค์จะกู้ยืมเงิน ทำเรื่องขอกู้ยืมเงินในวันดังกล่าว โดยคณะกรรมการจะประชุมพิจารณาเงินกู้ในทุกวันที่ สิบ ของเดือน เพื่อพิจารณาและจัดทำสัญญากู้ยืมเงินกับสมาชิก
สรุปแล้วเจ้าเงินที่เฮาอ่ะได้โครงการที่ว่าเฮาอ่ะได้รางวัลที่หนึ่งหนึ่งแสนบาท จะเหลือเงินเป็นเงินอยู่หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเจ้า ที่เฮาอ่ะมีเงินตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นจากกลุ่มของเฮานะบ่เกี่ยวกับกลุ่มของเฮาที่ดำเนินการประเดี๋ยวเนี่ยกลุ่มของเฮาจะมีเงินเพิ่มมาแถมหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนี่เฮาจะไปทำอย่างเจ้า เฮาจะต้องต่อยอดขายข้าวสารเหมือนว่าดำเนินกิจกรรมเหมือนเดิมนะเจ้า ถือว่า น้ำตาคุณเหมือนกัน ว่าเปิ้นมีน้ำใจที่มาช่วยอุดหนุนของเฮานะเจ้า อันเนี้ยเจ้า แล้วประเดี๋ยวเนี่ยเงินที่เหลือเนี่ยเจ้ามันเป็นของใครมันก็เป็นของกลุ่มเฮาประเดี๋ยวนี้นะเจ้า ดำเนินการที่เงินหกหมื่นห้าพันกว่าบาทเจ้าจะดำเนินการตามนโยบายของเปิ้นคือจะซื้อข้าวสาร เอามาให้กับหมู่สมาชิกอันนี้นี่ตัวนี้เขาก็บังคับไผ ที่แล้วมาเขาก็ไม่ได้บังคับแต่ว่ากะไว้ถ้ามันเหลือ แต่เพิ่มมันมีไปใจ เราจำเป็นต้องสมาชิกที่เปิ้นยอมช่วยให้เลยสามเดือนเนี่ยผ่อนมาทุกวันที่ห้ามามาออมเงินจะจ่ายห้าสิบบาทใส่ร้อยสองร้อยอย่างใดแต่เดือนสุดท้ายเดือนที่สามต้องปิดแต่กำไรดอกเบี้ยเราจะเอาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเอาไปไหนเจ้า เอาไปคืนให้กับ สมาชิกที่ซื้อเขาจะมีตารางของเขาหมดนะเจ้าว่าคนเนี่ยสมาชิกคนเนี่ยซื้อข้าวสารไปเป็นเงินจะได้พอถึงปีมาอย่างเงี้ยอย่างกับกลุ่มออมทรัพย์เฮาเฮาปั่นผลแต่กลุ่มของเฮาพอถึงปีมารายชื่อสมาชิกที่คนมาช่วยซื้อของเฮาก็เอาตัวเนี่ยคืนไปเจ้านักเรียนเรียนดีเรียนเก่งจริงๆเฮาปีละสองผู้ด้อยสองมันเกินเกินก็คือส่งมาแล้วเฮาก็บ่ได้เสียใจเนาะเฮาก็ถือว่าคือทำความเข้าใจกันแล้วเนาะเข้าใจกันก็ ไผ่บ่เข้าใจเอิ้นมาเนอ นี่เข้าใจแล้วเนาะ ว่าพายอ่ะที่ซื้อข้าวสารเฮาไปอ่ะเฮาจะเอากำไรแกนละร้อย ล้านนอกล้านนี้อ่าสองล้านเนี่ยเปิ้นขายราคาพันสามก็เฮาจะบวกร้อยหนึ่งแต่เฮาฮื้อผ่อนสามเดือนเนาะเอาอีเนาะเงินตัวนี้ก็เข้ากลุ่มเข้าฮื้อไผ่ก็คือตัวเองวันนี้กูได้จ่ายส่วนต่างร้อยบาทถึงวันปีมากูอาจจะได้จ่ายสามสิบบาทห้าสิบบาทก็ได้เนาะอันนี้เข้าใจเนาะอ่าอันนี้จะขอมติเอาก่อน เยาวรินทร์เก้าพันจีบเป็นสมาชิกนะเจ้าหนึ่งทุนห้าร้อยบาท หกเด็กชายธเนศชาวนาเป็นสมาชิกเจ้ามาก็ถ้าไผ่บ่มาเฮาบ่ฮื้อนะเจ้าบ่ฮื้อบ่ว่าบ่ต้องกลัวปีหน้ามาเอาก็ได้ปียังมาเอาก็ได้นะเจ้าเออเจ้าแต่ตัวเก่าต้องมานะเจ้า อันนี้เด็กหญิงอย่าง